เฮ้ยโยสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม NewZ นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในโหมด Arcade นะครับ Arcade นะ Official นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาฟาร์มกล่องฮาโลวีน แล้วก็หาเมืองลับฮาโลวีนนะครับนะ กล่องเท่าที่ทราบมาก็หาจากบอสก็ได้นะครับ แล้วก็ใบ quest battle แล้วก็ฟาร์มนะครับ แต่ฟาร์มคิดว่าน่าจะง่ายสุดนะครับ ก็แนะนำว่าให้มีเซิร์ฟฟาร์มส่วนตัวนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองฟาร์มกันนะครับนะ เดี๋ยวขอเปลี่ยน skin ดาว อันนี้น่าจะเฟี้ยวนะครับนะ โอเคครับ นี่เมืองลับเมืองแรกนะครับ ถ้าแนะนำก็อยากจะให้ขับรถเลยนะ นี่ปาระเบิดลงพื้นเลย เมืองลับก็มี drop หมวกนะครับ หมวกฟักทองนะครับ แล้วก็พวกของไป quest อะไรเงี้ยแหละ คิดว่านะ มันมี kit ด้วยเหรอ มี drop มี kit ด้วย เดี๋ยวเรามาดูนะมัน drop อะไรบ้าง เมืองแรกนะครับนี่อยู่ข้างบนนี้นะ มันก็มีอยู่แค่นี้ว่ะ จุดน้อยจัดเลย นี่มีลูกอมนะ ขนม นี่ครับ ขนมส้มนะครับ มีส้ม อันนี้คือจุดแรกนะครับ จุดแรกนะ ทั้งหมดมีประมาณ 13 จุดนะครับ เดี๋ยวเราขี่รถฟาร์มเล่นกันนะครับนะ ใครดูจบก็จะได้ไปนะ จุดที่เรารู้ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ พยาบาลไม่ค่อยดีนะ โอเค เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปต่อกันเลยครับผม จุดที่2นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับนะ นี่ด้านแถวนี้ โอเค เดี๋ยวปลาผี แนะนำมาก็ปลาผีเหมือนเดิมนะ ยอมเสียเลือดได้ โอ้ใบ quest drop ว่ะ มีหมวกนะครับ ใบ skin เนาะ สเปรย์นะครับ เป็นสเปรย์ฮาโลวีน โอเค ไม่มีอะไรหรอกตรงนี้ นี่นิ้ว มีนิ้วเอาไว้ทำ quest นะครับ ถามว่านิ้วไปทำอะไร ทำ quest น่าจะได้กล่อง นี่ ตรงนี้นะครับ จุดที่2นะครับ เดี๋ยวเราไป จุดที่3กันต่อเลยครับผม อย่างรวดเร็ว มันไม่มีอะไรนะ มันก็มีแค่เนี้ยเมืองลับเล็กมาก โอเคครับ เดี๋ยวเราไปจุดข้างในก่อนนะ มันจะมี2จุดตรงนี้นะครับ ตรง เมืองตึกร้างนะครับแถวๆนู้น เราขี่ไป จุดที่3 แล้วก็เดี๋ยวไปมอเทนครับ จุดที่4น่าจะคล้ายๆปีก่อนเลยนะ ปีก่อนนั้นก็ตรงนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดเท่าที่เคยทำคลิปอะ นานแล้ว เดี๋ยวดูก่อน ไม่มี อยู่ไหนวะ อยู่ตรงไหนเนาะ น่าจะลืมๆนะครับ น่าจะลืมๆหน่อย อ๋อ นี่ไงท้ายเมือง ท้ายเมือง มาหมดรถนะครับ ปาระเบิด ของครับ จริงฟาร์มผีก็น่าจะ drop new นะ เดี๋ยวลองดู โอ้มันจะมืดแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยแหละเมืองลับไม่มีอะไร โอเคจุดที่3แล้วก็เดี๋ยวไปจุดที่4ตรงนี้ครับ Mountain เดี๋ยวเรา งานรถไปนะครับ ก็ดอลลาร์ก็คูณ2นะครับกิจกรรมเนี่ยมันมีหลายอย่างนะมีทั้ง Battle นะครับ Survivor นะครับ Arcade นะครับ Surf Farm เนี่ยแหละ โอเคมันมืดว่ะ ขี่ลัดไปเลย ฟืด แล้วคันนี้แรงมากนะบอกเลย แรงจริงอย่าบอกใคร อย่างกับโปดูดิ เราลองยิงผีไหมเรายังไม่ยิงผีเลย บอสอยู่ไหนอะ เราลองยิงบอสดูหน่อย ไม่ drop ครับแต่ได้ R93 นะ โหผีเยอะจัดอะดูดิ โอเคเดี๋ยวไปเมืองล่าง ถือว่าก็ได้รู้นะว่ามันยิง drop ง่ายไม่ง่ายนะตัวเดียวไม่ drop นะครับนะแต่ผมก็เห็นว่ามันมีคน drop ได้นะในกลุ่มยิงบอส นี่ไปเมืองนี้ จุดที่4นะครับ13จุดคลิปนี้ก็อาจจะ20นาทีนะผมก็อาจจะไม่ตัดเลยเยอะนะ เอาแบบชิวๆไปใครแบบชอบดูอะไรเพลินๆผมก็จะทำชิวๆนะ นี่คือว่างก็เลยมาทำนะ จุด V2 ก็เดี๋ยวว่างก็จะไปทำให้เดี๋ยวขี่ดูอ่ะ มันก็ต้องมาดูเองด้วยนะครับนะเพราะว่า อันนี้ก็คือผมก็เหมือนมาหาพร้อมผู้เล่น คนที่ดูเลยนะ ขี่กันไหม ป่า มีไหม เฮ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยในป่ามันจะมีเหรอวะ ผมหาแล้วนะครับ ที่เมืองลับมันก็มาอยู่ในป่าเนี่ยแหละ เจอผีแล้ว ใช่ป่ะ เอ้า เจอผีแต่ไม่มีเมืองลับงง อ๋อผมว่าผมมาผิด ผมว่าผมมาผิดเว้ยนี่ต้องย้อนกลับไป ให้เลาะริมเขาไว้นะครับ ตรง 3G นะครับ นี่ เนื้อ โห ผมรู้สึกปวดตามากเลยผมไปสกินเยอะมากเลยครับ ลูกอมไม่รู้ไปทำหาอะไรได้นะ ปาติโทรถจะระเบิด เดี๋ยว นี่ครับ โอเคเดี๋ยวไปจุดต่อไปกันต่อผมซ่อมรถก่อน เดี๋ยวรถจะเป็นไก่ย่างแล้วโอเคครับผมเรามาถึงจุดที่5แล้วนะครับผีเยอะจัด เข้าไปกลางสนามบินเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย ฟักทองนะครับ หน้ากาก จุดที่5อยู่ตรงนี้นะครับแล้วไป จุดที่6ต่อน่าอยู่แถวๆป่านะครับ นี่สมองใครมีสมองก็มาหาเก็บเอาได้นะ <laughs> มีสมอง drop ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูจุดต่อไปต่อครับผม จุดที่6ครับผม โอ้ นิ้วเยอะอยู่นะ โอเคประมาณนี้ ปัญหาคือผีเล็กนี่แหละก็เตรียมยาเตรียมอะไรมาเยอะๆหน่อยนะครับนะ ประมาณนี้แหละมันก็ไม่มีอะไร โอเค มาลุยกันต่อ ขี่รถกันต่อครับไปจุดที่7ต่อ มาครับ ไอ้นะจะ8หรือ9แล้ววะจำไม่ได้วะ <laughs> น่าจะ8นะ ผมเก็บของเนาะโหได้มีดทำ quest ปะเนี่ย ต้องดู quest มีดครับเนี่ย มันจะมี quest มีดนะ โอเคก็อยู่ตรงนี้นะครับด้านล่างนะใต้ airport นะครับไปเดี๋ยวไปต่อครับผมจุดที่8นะครับ อยู่ตรงเมืองนี้เลย อาจจะไม่ยาก drop เยอะอยู่นะ หายตีผีที่มันไม่ตายเหรอวะไม่มีทาง เฮ้ยผีเยอะมันน่าหงุดหงิดนะ อ่ะภารกิจคอมพิวเตอร์กูมีภารกิจอะไรวะเนี่ย ภารกิจค้างครับภารกิจค้าง โอเค ได้ของอยู่นิดหน่อย ก็ไม่มีอะไร drop เป็นพิเศษนะครับไปจุดต่อไปครับผมนี่ตรงนี้นะ ก็แนะนำให้ warp ไปนะครับนี่เดี๋ยวไปจุดที่9กันต่อนะครับนี่ warp ไปจะไวกว่านะครับนะ เฟิบข้ามมา โอเคหลังนอดลาดน่าจะเจอ ขึ้นไปบนเขา บนหลังเขานะพิกัด ใกล้ละใกล้ละใกล้จะหมดแล้วนะแม่งผมว่าเป็นกิจกรรมที่อันเนี้ยน่าเบื่อ ไอ้ขับรถหาของเนี่ยผมว่าฟาร์มผียังสนุกกว่า นะน่าจะบนยอดนี่แหละ เดี๋ยว มันจะไม่อยู่บนเขาเลยวะ แถวๆนี้แหละเดี๋ยวหาก่อน ผมก็เพิ่งเคยมาเหมือนกัน รถเป็นไรอ่ะ รถเป็นไรวะเนี่ย ขี่ไปตามถนนด้วยนะ อ๋ออย่างนี้โอ้โหกูจะขึ้นไปทำไมล่ะ ริมถนนเลยครับง่ายๆเลย โอเคเก็บ หาเก็บแต่นิ้วแหละครับเอาไปแลก10 นิ้วหรือเปล่าได้กี่กล่องอันนี้ผมก็ไม่รู้ มีด มีมีด โอเค ไปจุดที่10เราก็จะลากไปเลยนะตรงนี้ โอเคครับจุดที่นี่ครับน่าจะ11หรือเปล่า น่าจะใช่นะตรงห้องน้ำนะครับ ไม่10ก็11ละ อ้าวจุดนี้ไม่มีผีว่ะ ฟาร์มชิลเลยครับไม่มีผี แต่ก็ไม่มีนิ้วนะ งงอันนี้เปิดเล่นได้ปะผมอยากเปิด มีหมดแล้วอ่ะอ๋อ โอเคไปจุดต่อไปต่อครับผม ครับเจอจุดที่11แล้วครับตรงนี้ โอ้ยวิ่งจะจนเช้าอ่ะ โอเคปาไป เก็บไปหมดแล้วกันของไก่ๆเก็บอะไรได้มาผมเก็บหมดเลยนะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวไปจุดที่12กันต่อครับโอเคครับมาถึงจุดที่12แล้วนะครับก็จะจบละโอ้นิดเดียว ที่นี่มันยิงอะไรวะ เฮ้ยบอทฆ่าซอมบี้กูเพิ่งเคยเห็น โอเค ฆ่าซอมบี้ยิง คือเอา โอ้มันฆ่าซอมบี้เหรอ เดี๋ยวไม่ยิงกันต่อ แล้วยิง โอเคจัดการมันลูกสมุนอันนี้คือเป็นบอทนะครับ ซอมบี้ช่วยด้วย กูเป็นแค่คนฟาร์มขาจร ซอมบี้จะแดก ช่วยด้วยจะบอท เอ้า บอทโดนซอมบี้แดกตาย <laughs> บอทโดนซอมบี้แดกตาย โอ้ โวยจริง กูสุดท้ายกูต้องฆ่าเองใช่ไหมเนี่ย นึกว่าบอทจะช่วยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวไปอีกจุดหนึ่งครับนี่ จุดที่13สุดท้ายละโอ้โหมาถึงเส้นทางสุดท้าย ก็เดี๋ยวขอบคุณทุกคนเลยนะครับนะก็ ใครที่ทักมาบอกจุดนะครับ มาบอกว่าตรงไหนอะไรยังไงก็ขอบคุณมากที่ให้สำหรับข้อมูลนะครับก็ขอบคุณจริงซึ่งผมก็ไม่ค่อยมีเวลาหรอกทำงานหลักด้วยแล้วก็อันนี้ก็ทำเสริมนะทำสนุกสนุก เพลินๆมีเวลาก็จะมาทำให้ดูนะคิดว่ายังชอบอยู่ยังสนุกกับการทำอยู่ก็เลยทำมาเรื่อยๆนะครับนะ ไม่ได้หวังแบบอะไรมากมายนะครับ หวังว่าคนดูดูไปแล้วก็อาจจะได้ประโยชน์กับคลิปนี้นะ ให้มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับเพราะว่าช่วงนี้ WarZ เซิร์ฟเถื่อนปิดกันหมดนะได้ข่าวแล้วก็ เซิร์ฟไทยก็ closed beta ปิดไปแล้วนะครับนะเดี๋ยวรอ open beta นะครับระหว่างนี้เขาก็มาเล่น NewZ กันใครที่ไม่เล่น NewZ ก็ดูเอาไว้นะครับเซิร์ฟไหนเปิดนานๆแล้วแต่คนชอบ ไม่ได้เข้าข้างเซิร์ฟอะไรที่ตัวเองเล่นนะแต่ อยากให้มองนานๆนะว่าเซิร์ฟไหนที่มันคุ้มค่าในการเล่นนะอย่างเซิร์ฟผมนี่ NewZ เนี่ยผมเล่นมา 6-7 ปีแล้วนะมันก็ ไม่ปิดหนีหายไปไหนนะ ไม่เติมก็ได้นะเอาจริงสายฟรีสมัครผ่านลิงก์ผมก็ได้ชุดตัวละครเท่ๆเก๋ๆนะครับนะ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปฟาร์มนะครับ ก็มันก็ประมาณนี้แหละมันก็ไม่มีอะไรนะก็ได้มีดนะครับมีดได้หมวกฟักทองมาอะไรอย่างนี้ก็ นิ้วไปแลกใน safe zone นะครับ safe zone น่าจะ safe zone แหละ ไปแลกเอากล่องได้เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูนะครับนะการลงการแลกนะวิธีการทำ quest นะครับหากล่อง อีกหลายวิธีนะครับ ไปแล้วครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ก็ยาวเหลือเกินเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าบอสตะขาบเนี่ยมัน drop กล่องฮาโลวีนดีหรือเปล่านะครับคุ้มค่ากับการยิงไหมยิงยากหรือเปล่านะครับนะ โอเค เดี๋ยวเรียบมา เอา หานี่มึนเว้ย นิ่งด้วย ไอ้เหี้ยเอาไปวิ่งได้อุ้ยไอ้สัส ผมไม่รู้มันยิงยังไง ตบรถมา กล้าดูเลือดได้อ๋อมันยิงได้เข้าอยู่ แต่ผมต้องลากไปสุดแมป นี่ไงวิธีการยิงแบบนี้ก็ได้อยู่นะ เฮ้ยเริ่มจะรีเว้ย เหี้ยจะตาย อย่าหาทำครับแบบนี้ ตายดิ เฮ้ย โอเค โอ้โห ไอ้เหี้ยไม่คุ้มเลย <laughs> ไม่คุ้มเลยจริงๆไม่คุ้มเลยครับผม ไม่คุ้มอย่างแรง ไม่ drop กล่องไม่ drop common key เอามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> โอเคโอเค ถือว่าแถมนะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย